วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น เดิมชื่อ ศูนย์ฝึกวิชาชีพขอนแก่น ก่อตั้งเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2523 เปิดดำเนินการระยะแรกของโครงการจัดตั้งศูนย์ฝึกวิชาชีพ โดยมีกรมอาชีวศึกษาเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ จัดตั้งในเขตการศึกษา 9 โดยมี ดร.วิรัต กมุทมาศ ผู้อำนวยการโครงการจัดตั้งศูนย์ฝึกวิชาชีพ ในขณะนั้นตั้งอยู่เลขที่ 172 หมู่ที่ 3 ตำบลชนบท อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่จำนวน 56 ไร่ วันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2534 ศูนย์ฝึกวิชาชีพขอนแก่น ได้เปลี่ยนเป็นวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น สังกัดกองการศึกษาอาชีพ กรมอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และพุทธศักราช 2539 ได้เปิดสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ปัจจุบัน วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น สังกัดสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3 สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ปรัชญาวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น รู้เวลา รู้หน้าที่ มีวินัย เก่งการเรียน อัตลักษณ์ ความรู้คู่คุณธรรม เอกลักษณ์ศาลาไหมไทย มีบุคลากรทางการศึกษา 130 คน จำนวนนักเรียนนักศึกษา ระดับ ปวช ปวส และทวิศึกษา รวมทั้งสิ้น 2,127 คน บริหารงานโดย นายลำปาง พันเพชร ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น นายสุขสันต์ วงชมพู รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายอรัญ บุษธรรม รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายเทียนชัย มูลดามาศ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายกิติภาส นั่งสูงเนิน รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ การจัดการเรียนการสอน ปัจจุบัน วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น มีการจัดการเรียนการสอนทั้งในระบบ นอกระบบ และระบบทวิภาคี วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น มีสาขาวิชาที่จัดการเรียนการสอนภายใต้ศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษา Excellence Center ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาดังนี้ ในปีการศึกษา 2560 เริ่มดำเนินการเปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาช่างอากาศยาน Aircraft Maintenance โดยได้ทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชานตงเจียวตง University ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน และเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 สาขาวิชาช่างอากาศยาน ได้รับการรับรองจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย CAAT ให้เป็นสถานฝึกอบรมนายช่างภาคพื้นดิน หลักสูตร Aircraft Maintenance License Aeroplanes Turbine AMEL B 1.1 เลขที่ MTO 0004 เรียกสั้นๆว่าโรงเรียน 147 ซึ่งได้รับการรับรองเป็นแห่งที่ 4 ของประเทศไทย และเป็นแห่งแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และแห่งที่ 3 จากจำนวน 6 แห่งที่เปิดสอนสาขาวิชาช่างอากาศยาน ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ในปีการศึกษา 2566 เริ่มดำเนินการเปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชายานยนต์ไฟฟ้า และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า และในปีการศึกษา 2567 วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น จะดำเนินการเปิดหลักสูตรปริญญาตรีเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องกล เพื่อรองรับความต้องการของตลาดแรงงานในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ อีกทั้งยังได้ทำความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ตลอดระยะเวลา 43 ปี วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสถานศึกษาเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคน ให้ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดแรงงานภาคอุตสาหกรรมต่างๆของประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมอนาคต New S Curve อุตสาหกรรมการบิน เปิดสอนสาขาวิชาช่างอากาศยาน Type Course ตามประเภทของเครื่องบินทั้งหมด 6 ประเภท และอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า ได้แก่ จักรยานยนต์ไฟฟ้า รถยนต์ไฟฟ้า รถบรรทุกไฟฟ้า และรถโดยสารสาธารณะไฟฟ้า จากการมุ่งมั่นพัฒนาการจัดการศึกษา โดยมีผู้บริหาร คณะครู บุคลากร ที่นำนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สู่การปฏิบัติเพื่อพัฒนานักเรียน นักศึกษา ประชาชนในท้องถิ่น อำเภอชนบท และอำเภอใกล้เคียง ทำให้วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ผลิตกำลังคนเพื่อพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้า มั่นคงและยั่งยืน และจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องสืบไป